ยังมีอยู่นะครับคนที่เก็บ4คนแรกของ challenge นี้จะรับโบนัสฟรี 1,000 บาทด้วยนะครับ เล่นได้ทุก tier นะ โอ้ยแล้วด่านครับไม่ค่อยเป็นใจเซอร์เท่าไหร่ครับ โอ้แล้วบิลลี่มาแล้วครับเอาครับ JS มาแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โห และด่านไม่ค่อยเป็นใจกับเซอร์สักเท่าไหร่ด้วยครับเอาแล้วครับ แม้ไม่มีไม่เล่นบ้านฝาไม่มีให้เล่นครับเป็นเรื่องอยู่ครับเซอร์ครับเกมนี้ครับ จะแตกสี่หรือเปล่าครับรอดูครับ ซีซั่น2ก็ที่ตายสีก็ด่านนี้ครับซีซั่น2ที่ตายสีก็ด่านนี้ครับผม ต้องใจเย็นๆครับโอกาสมาแล้วครับด่านดีครับ เจอไม่ค่อยมีที่เล่นครับด่านนี้นะครับแม้เทพไม่มีบ้านฟ้าไม่มีโดนตัดครับ ค่อยๆไล่เผาไม้ไปก็ไม่มีอะไรแล้วครับด่านนี้ ค่อยๆเล่นครับเนี่ยไปทีละแผ่นทีละแผ่นเดี๋ยวก็หมดครับไม้ด่านมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ แม้เทพไม่มีครับ เข้าที่หัวครับเอาครับ ไม้ก็ค่อยๆจะหมดครับเครื่องยังไม่ได้ปั่นครับดูครับ แล้วเครื่องในครับที่เซอร์ร้องเมื่อกี้ครับ พังไม้ก่อนครับ ป๊อปกันก่อนครับ แล้วกลับมาซ้ำครับต้องซ้ำโทมัสให้ตายให้ไวที่สุดครับ ถ้าซ้ำโทมัสตายไวเมื่อไหร่โอกาสตายตีสูงครับผมบอกเลย และเหมือนจะเจอเกตทีฟครับ เหลือ2เครื่องครับดูครับโอ้โห ดูอดัมมันเล่นครับช็อตนี้โอ้โห คู่19แล้วครับเกมนี้19แล้วครับ ต้องเอาอดัมให้นอนครับแล้วเขาอยู่ตรงนี้2ครับต้องรีบแขวนและรีบไล่รีบทำเกมครับตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้วครับ เหลือเครื่องเดียวแล้วเฝ้าไม่ได้แล้วครับ แล้วเครื่องสุดท้ายแรงด้วยครับโอ้โห ปล่อยน้อยไหมครับปล่อยน้อยไหมครับเครื่องสุดท้ายมันจะติดอยู่แล้วครับ ปล่อยน้อยแล้วเล่นเพเสี่ยงเลยครับ เหมือนเอ็กแต่ไปล้มครับ พอทวิตครับ เนี่ยครับพี่เลี้ยงเด็กครับไม่ทิ้งรอยครับ อยู่ข้างไม้หรือเปล่าอ๋อโดดลงมาข้างล่างครับเนี่ยครับโอ้โหพี่เลี้ยงเด็กครับไปครับฉีกได้ยาวๆครับ แล้วเหมือนลากมาเจอเป็นโทมัสครับมีไม้เล่นอยู่แผ่นเดียวครับตรงนี้ ยกเลื่อยไหมครับ เดินตามมาก็หัวโนครับแบบนี้ เข้าที่หัว ช่วยโทมัสลงมาครับตอนนี้ เรียบร้อยเลยครับ ไหลเลยครับแบบนี้ ไปฮิวโทมัสให้เสร็จครับแล้วก็รอฟอร์ให้เกติกตอนดิ้นฮุกครับยังไงก็มีดิ้นฮุกครับแบบนี้ เพราะมันตัวมาเทรดให้ตัวสุดท้าย เนี่ยครับฮิวโทมัสให้เสร็จครับ แล้วเกติกวิ่งขึ้นมาให้ได้ใกล้ประตูที่สุดครับแล้วโทมัสมารอฟอร์ให้ครับ แค่นั้นเลยครับ หน้าที่ของเซอร์ที่จะต้องทำครับ ถ้าทำตามที่บอกได้ไงก็รอดครับ แต่ด้วยที่ความที่มันไกลประตูไปหน่อยครับ เนี่ยโดดแล้วครับ เนี่ยครับยังไงก็โดดครับ ไปให้ใกล้ประตูที่สุดครับโทมัสมีฟอร์อยู่แล้วครับเดี๋ยวโทมัสวิ่งนำหน้าเกติกครับเนี่ยครับตามที่บอกเป๊ะเลยครับ ตามที่บอกพยายามบล็อกไม่ให้ killer เดินแซงครับเนี่ยครับ แล้วก็ฟอร์ให้ครับเนี่ยครับตามสูตรเป๊ะเลยครับมาครบเลยครับอย่างที่บอกเป๊ะๆครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ รอดูดำก่อนครับ จะรอดไม่รอด แล้วท่ออยู่นี่ด้วยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ มาครับ The Nurse ครับ เอาแล้วครับ ปิดท้ายครับด้วย The Nurse เลยครับมาครับตีนวลครับ มีให้เห็นครับเอาแล้วครับ ไล่โทมัสเลยครับดึงขึ้นไหล่ขวาโอ้โหงี้เรียบร้อยครับถ้าดูแบบนี้น่าจะรอดยากครับ killer เล่นต้องเล่นตัวที่ถนัดที่สุดไม่ใช่เล่นตัวที่คิดว่ามันเก่งที่สุดครับตัวต้องเล่นตัวที่เราถนัดที่สุดครับเราถนัดตัวไหนเราต้องเล่นตัวนั้นครับ เอาดีเอาดีมาดี แรกๆนี่หลอกหลอกไปก่อนบิงบิงหลอกหลอกไปก่อน มาดิครับน้อง อยากได้โบนัสต้องเก็บ4นะครับ เก็บ4โบนัส 1,000 เลยนะครับบอกไว้ก่อน ถ้ากับจะได้ 1,050 บาทครับ ถ้าเก็บ4ได้ เห็นไหมหัวเห็นหัวไหมน่ะหลังหินน่ะเห็นหัวไหมเออเฮ้ย ทำไมถึงทำอะไรแบบเนี้ย นี่เขาที่หัวไปก่อนครับ ใช่ครับสำหรับคนแรกที่เก็บ4ของ challenge นี้ครับในซีซั่น3ครับ เฮ้ยโดนหลอกอะดิใจเย็นน้อง 1,050 บาทครับไม่ใช่ 1,100 อะไร เก็บ4ได้50ไงแล้วได้พิเศษอีก 1,100 ไม่ใช่ 1,050 บาทแล้ว 1,100 อะไร ใช่เก็บ450 tier S อะ แล้วก็ได้พิเศษไงอีก 1,000 ไงเขาที่เก็บ4เขาคนแรกอะ ซื้อเครื่องน้องออร่าหน่อยปึ้งปึ้ง ไป โอ้เขาฉีกไปแล้วดิ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องครับ โอ้ยตอนแรกก็หลังดุ้งเลยครับอันนี้เกติก ไม่ได้ครับโดนเขาลอกไปทีนึงแล้วครับต้องจำครับช็อตนี้สีนวล ขวาครับเสียงวิ่งขวาชัดเจนครับ สีนวลเหมือนตรงนี้มีคนเลยข้างหลังซ้ายมือเมื่อกี้ แต่บาร์เกอร์นี้1,200ครับ แต่สปินครับโฟเซนไม่ทันครับตอนนี้ ใช่ครับเกติก เรียบร้อยครับประมาทเลินเล่อครับ โทมัสประหลาดเลินเล่อครับช็อตนี้ มาแล้วครับโอ้โห ใช่ครับนักแข่งครับ ดูอาดามมันเล่นครับดูครับดูมันครับ เข้าที่หัวครับแบบนี้ เข้าที่หัวครับแบบนี้ เอามันเลยครับเอามันเลยจบจบโอ้โหอดัมลุงเขาทำแบบ ทำอะไรจะทำอะไรจะทำแบบอดัมเหรอ จะทำแบบอดัมเหรอเข้าหัวไปก่อน เข้าหัวไปก่อน ระวังนะระวังนะ เอาครับโทมัสเฟส2ครับ ดูเขาเล่นตัว TIS ก่อนจะได้1ตัว10 บาทครับ ถ้าค่าได้1ตัวก็10 บาท2ตัวก็20เหนื่อยหน่อยครับแล้วเขาเทสเฟสแล้วครับดูครับโอ้โห เอาตีไม่โดนครับช็อตนี้ โดนอีกแล้วครับโอ้โห ไฟฉายทำงานครับเกมนี้ และมีคนวิ่งตามข้างๆครับมีครับ นั่งเป็นถังไฟครับอดัมโอ้โห โหแล้วตายยากอีกครับช็อตนี้ แล้วประตูไม่รู้เปิดหรือยังครับ เปิดแล้วมีคนเปิดอยู่ครับประตูจะเสร็จครับประตูจะเสร็จครับ โหแล้วมีไลท์ครับ และมีเราจะอยู่ช่วงนิรันดร์ครับช็อตนี้ครับ ตีไม่โดนอีกครับโอ้โห ไปครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมเนี่ยข้างๆเนี้ย ไม่ทันครับอย่างนี้ไม่ทันครับ ส่องแล้วช่วยเลยครับแบบตรงนี้ ส่องแล้วช่วยหรือเปล่าครับเนี่ยครับ มาครับ อุ้มแบบนี้โทมัสมาฮิวอดัมครับชัวร์ เมียเราอยู่ช่วงนิรันดร์ครับฮิวไวอยู่แล้ว เนี่ยครับมาแล้วครับ เนี่ยเขาที่หัวเขาที่หลัง โอ้โหอดัมมันเอาจนได้ครับเกมนี้ เรียบร้อยครับ จีจีครับเจอกันต่อในเดย์2พรุ่งนี้ครับอีก20 คิวเจอกันครับทุกคน
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ